สวัสดีครับสงครามยูเครนยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเพราะรัสเซียก็ไม่ได้นับเหมือนกันแต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งที่รัสเซียเนี่ยไม่นับไม่ได้นั่นก็คือเครื่องบินนะครับเพราะรัสเซียจะเกณฑ์เครื่องบินเหมือนกับเกณฑ์ทหารนี่ไม่ได้มีอยู่เท่าไหร่เสียไปเท่าไหร่ต้องรู้ก็เพื่อการบริหารจัดการในสงครามนะครับยูเครนนี่เปิดเผยว่าสามารถยิงเครื่องบินของรัสเซียได้200กว่าลำส่วนทางตะวันตกนี่ประเมินว่าไม่ต่ำกว่า60ลำทางรัสเซียว่าไงเงียบไม่มีใครรายงานนะครับ ซึ่งกองทัพอากาศของรัสเซียแม้ไม่มีบทบาทในสงครามนี้มากนักแต่ก็ได้รับความเสียหายขนาดหนักทางยูเครนกล่าวว่านักบินของรัสเซียถูกสังหารหรือว่าเสียชีวิตไปแล้ว1ใน4ของนักบินทั้งหมดไม่น้อยนะครับสมมติว่ารัสเซียเนี่ยมีนักบิน 4,000 คนตายไป 1,000 คนเหลือ 3,000 คนจากสงครามยูเครน218 วันนะครับโดยเฉพาะฝูงบินทิ้งระเบิดที่559ของรัสเซียซึ่งตั้งอยู่เมืองโมโรซอฟใกล้ชายแดนยูเครนที่เสียหายเป็นอย่างหนักซึ่งฝูงบิน559ของรัสเซียนะครับมีเครื่องบินsu-34 นี่ประจำการ36ลำและโดนยูเครนจัดการไป14ลำและยังไม่รู้ว่าตอนนี้ฝูงบิน559เหลือนักบินกี่คนที่พร้อมในการต่อสู้นะครับ แน่นอนว่าsu-34 นี่เป็นเครื่องบินที่เก่งที่สุดในรัสเซีย รัสเซียว่าแบบนั้นแต่ว่าในสงครามยูเครนนะครับsu-34 ได้รับมอบหมายให้ไปทิ้งระเบิดแบบไม่นำวิถีก็คือระเบิดธรรมดาแล้วแต่ว่าจะตกตรงไหนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับsu-34 ต้องบินลงมาต่ำเพื่อให้ระเบิดนี้ใกล้เป้าหมายมากสุดก็เจอกับระบบป้องกันแล้วก็ขีปนาวุธประทับบ่าร่วงกระจุยกระจายอย่างที่เราเห็นsu-34 1ลำมูลค่า50ล้านดอลลาร์ก็ประมาณ 1,850 ล้านบาทเราจะเห็นว่าเครื่องบินของรัสเซียเนี่ยราคาไม่แพงนะครับแต่ว่าค่าดูแลรักษานี่แพงมาก สงครามยูเครนในครั้งนี้นะครับsu-34 ไม่พร้อมในการรบจะมาทิ้งระเบิดโง่ๆเหมือนที่ทำในซีเรียนี้ไม่ได้เพราะว่ายูเครนมีระบบป้องกันเพราะฉะนั้นการสูญเสียเครื่องบินจำนวนมากของรัสเซียในสงครามยูเครนจึงไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่แน่นอนว่าการเสียsu-34 รัสเซียผลิตทดแทนได้ยากโดยรัสเซียนะครับมีsu-34 32 ลำในปี 2008 เพิ่มขึ้นเป็น 92 ลำในปี 2012 แล้วก็ในปี 2021 นะครับรัสเซียมีsu-34 ทั้งหมด 122 ลำตอนนี้เหลือแค่ 108 ลำแล้วเท่านั้นนะครับ จากการวิเคราะห์กองทัพอากาศของรัสเซียนะครับล้มเหลวในสงครามครั้งนี้เป็นเพราะว่านักบินของรัสเซียไม่มีความเป็นอิสระในการปฏิบัติการทำตามคำสั่งนี้อย่างเดียว จึงไม่สามารถใช้ไหวพริบและก็ปฏิภาณของตัวเองได้นำมาซึ่งการสูญเสียนี้จำนวนมากนะครับส่วนใหญ่เครื่องบินของรัสเซียถูกจัดการโดยระบบป้องกันของยูเครนมีภาพวิดีโอเปิดเผยความลับของยูเครนนะครับที่ประสบความสำเร็จในการจัดการเครื่องบินของรัสเซียออกมาก็คือมีภาพปืนต่อสู้อากาศยานแบบเคลื่อนที่เก็บเพิร์ดของเยอรมันมาพร้อมกับขีปนาวุธแซมแบบโอซ่าของยูเครนนะครับในเมืองคาคีฟโดยเก็บเพิร์ดของเยอรมันเนี่ยยูเครนมี 50 ระบบมีกระสุน 35 มิลลิเมตรมีพิสัยการยิงอยู่ที่ 4.8 กิโลเมตรส่วนโอซ่าหรือว่า 9K33 หรือว่า SA8 Gecko เป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศรูปแบบของยูเครนก็คือจะให้โอซ่านี่จัดการก่อนหากว่าตรวจพบเครื่องบินของรัสเซียนะครับแล้วก็ยิงถล่มโดยเก็บเพิร์ดรอดยากมากสำหรับเครื่องบินที่บินต่ำเป็นคู่หูที่น่ากลัวของยูเครนในตอนนี้นะครับ จากลักษณะการต่อสู้แบบนี้นะครับสื่อจากรัสเซียนี่วิเคราะห์ว่ารัสเซียจะเสียเครื่องบินมากขึ้นกว่านี้ในการรบกับยูเครนโดยเฉพาะฝูงบินทิ้งระเบิดที่ 559 ของรัสเซียเราอย่าลืมว่ายูเครนเนี่ยก็ยังมี Star Streak ระบบป้องกันระยะกลางแล้วก็ยูเครนกำลังจะได้นาแซมมาอีกรวมทั้งอิริทรีจากเยอรมันเป็นหายนะของเครื่องบินของรัสเซียนี่โดยแท้ ตอนนี้รัสเซียทำได้แค่ยิงขีปนาวุธร่อนจากแดนของตัวเองไม่กล้าบินเข้าไปน่านฟ้าของยูเครนนี้เท่าไหร่บางคนไม่เชื่อว่าปืนโบราณอย่างเก็บเพิร์ดกับระบบโบราณอย่าง 9K33 โอซ่าจะสามารถจัดการกับสุดยอดเครื่องบินของรัสเซียได้บางทีเราอาจจะถูกหลอกนะครับและเครื่องบินของรัสเซียอาจจะไม่ได้ทันสมัยอย่างที่เราคิดปืนโบราณเจอกับเครื่องบินโบราณมันเหมาะสมยิ่งกว่ากิ่งทองใบหยกแล้วในสงครามยูเครนในครั้งนี้นั่นคือความลับของสงครามยูเครนที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้